insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วีระกร สยบข่าวบัตรเลือกตั้งใบเดียว เหน็บทหารรอบตัวบิ๊กตู่พูดกัน ชี้ไทม์ไลน์ไม่ทันเลือกตั้ง เชื่อสูตรหาร ห้าร้อย ผ่านฉลุย สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวีระกร คำประกอบ สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกระแสข่าวที่จะย้อนกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวว่า อาจจะมีการพูดกัน แต่มันเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้อาจจะเป็นคนรอบตัวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพวกทหาร มองว่าแก้แบบนี้พรรคพลังประชารัฐน่าจะได้ประโยชน์ แต่พวกเขาอาจลืมไปว่าสภาสมัยนี้มาจากประชาชน จะสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้ และรัฐธรรมนูญเพิ่งจะแก้เสร็จยังไม่ทันใช้ อยู่ๆคุณจะมาแก้กลับอย่างนี้ จะบอกกับประชาชนอย่างไร เพราะจะต้องมีเหตุผลอธิบายกับประชาชน ฉะนั้นเลิกคิดเลิกวิจารณ์กันได้แล้วว่า ข่าวคือข่าว คนพูดก็พูดไป ที่สำคัญต่อให้ทำไทม์ไลน์มันไม่ได้ มันไม่ทันเลือกตั้งและการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ สสเขตที่ลงพื้นที่จะได้เปรียบ ฉะนั้นการแก้กลับไปเป็นบัตรใบด้วยสสเขตในสภาคงไม่ยอมกัน นายวีระกรระบุ เมื่อถามว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรปว่าด้วยการเลือกตั้ง สส ที่จะนำกลับเข้าสภาในวันที่ สาม สิงหาคมนี้จะจบเลยหรือไม่ นายวีระกรกล่าวว่าจบ เพราะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายลูก จะแก้ไขให้มาตราอื่นๆ สอดรับกับมาตรา ยี่สิบสาม ที่มีมติแก้ไขใช้สูตรคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ หารด้วย ห้าร้อย ซึ่งกมธ.จะมีการปรึกษากับคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ว่าทำได้หรือไม่ตนเองก็เชื่อว่าเมื่อกฎหมายผ่านสภาเสร็จแล้ว กกต.น่าจะไม่มีปัญหาเห็นด้วยกับการเอาสูตรหาร ห้าร้อย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ